สวัสดีครับโยม ดีจ้าบ สวัสดีครับ นักเรียนสวัสดีครับโยมนักเรียน นักเรียนขี้เกียจเลิกเรียนมาแล้วขี้เกียจจังเลย นักเรียนเลิกเรียนมาแล้ว ครูกำลังเขาดีสุดเลย กำลังกำลัง กำลัง มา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  เวียนนะ ใกล้จะหายหรือยัง ถ้าขมับไม่ค่อยไหลแล้วนะครับนี่ขมับใกล้แล้วแหละโอ้ แต่ลึงยังออกนะครับลึง ลึงยังออกไอ้หนุ่มก้านยาวของเราความสมบูรณ์ของร่างกายมีเต็มที่ ตกไม่มีกระปิดกระโปย นี่นะครับ เขาไม่มีอารมณ์ เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่เพราะว่าตกมันไหลสะดวกครับ ไหลสะดวกอาการไม่มีว่าปวดหัว จะมีบ้างทักทายเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ปัญหานะครับมันธรรมดา จังหวะช้างตกมัน มันจะห่วงพื้นที่ของเขานะบางเชือก ห่วงพื้นที่ เป็นธรรมดา มีบ้างเล็กน้อยไม่มี ไม่เป็นไรนะครับนี่ ยังดีที่เรามีที่เซฟไว้นะครับ มีที่รับมือ นี่นะครับข้อดี ข้อดีของการ มี เสาไม้มีอะไรบังนะครับข้อดี ก็ดีอีกอย่างนะครับ ข้อดี อะไรสะดวกครับดูที่ลึงครับมันลึงเปียก ที่ขา รับมือกับช้างตกมันในแต่ละปีนะครับนี่ช่วงวัยรุ่นนะครับพลายโค้กของเรา ยี่สิบสี่ปี ยี่สิบสี่เข้ายี่สิบห้านะครับพลายโค้กหรือว่าเต็มที่นะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะไหลเต็มที่ ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ชะงักนะครับ ให้กินแบบเต็มที่ไปเลยครับเพื่อเป็นเพราะความเจริญเติบโตของร่างกายของครับ ถ้าชะงักนี่ร่างกายไม่ไม่ยืดเท่าที่ควรไม่เติบโตเท่าที่ควรครับ อยู่ในช่วงที่เจริญเติบโตเราก็ให้เขาเจริญเติบโต ไม่ให้เขา ชะงักร่างกายของเขานะครับนี่ในแต่ละปี เราก็เลยดูแลเขาให้ตกมันทุกปีนะครับนี่ เราต้องคิดถึงสรีระของเขานะครับ ใช่ไหมโค้ก ขณะนี้ถือว่าไม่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 เท่าไหร่นะครับพลายโค้กเดี๋ยวนี้นิสัยดีขึ้นครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับถ้าตกมันแต่ก่อนจะเอาแต่อย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ซ้ายรู้ขวาถอยยี่เนาะ แต่ก่อนไม่รู้ซ้ายรู้ขวาครับเดี๋ยวนี้ตกมันยังรู้บ้างนะครับ รู้ จังหวะไหนรู้ถอยรู้อะไรนะครับ เขาจะรู้จังหวะของเขาเองครับจังหวะไหนเขา เขาเสียเปรียบเขาก็ไม่มานะครับนี่ ถ้าควานมีมีเสาบังเขาก็รู้นะครับเขาจะถอยไปนู่น เขาไม่มาสุ่มสี่สุ่มห้าดุมใส่นะครับ ไม่ใช่ใส่อย่างเดียว ข้อดีในการจัดการในการรับมือในแต่ละปีนะครับนี่บางทีเราก็ ดัดนิสัยเข้าไปในตัวนะครับบางที ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ พอให้เขารู้นะครับให้เขารู้บ้างเล็กๆน้อยๆเขาจะได้รู้ในทุกๆในวันข้างหน้าเขาก็จะรู้นะครับในการรับมือ ว่าจังหวะนี้จังหวะนั้นไม่ควร ทำนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนให้หญ้าให้น้ำดูแลมานะครับ บางทีให้เขายับยั้งชั่งคิดบ้าง ไม่ใช่จะใส่แต่อย่างเดียวนะครับกระโดดใส่อย่างเดียว ถ้าให้เขากระโดดใส่อย่างเดียว เราอาจจะกลัวครับ ควานจะกลัว ทีนี้จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับถ้าช้างตกมันใจมันวิวนะครับ พอโดนบ่อยๆใจมันจะวิววิว ก็จะรู้นะครับ ถ้าควานท่านไหนโดนหน่อยเปื่อยแล้วครับนะขาหลัง ตกมันหนัก มันกัดกัดขานะครับเป็นเปื่อยแล้วน้ำมันแรง ขาหลังนี่โอ้ย อี เนาะ ยา น่าจะใกล้แล้วนะครับนี่ขมับเริ่มไม่ไหลเต็มที่นะครับ ขมับเริ่มลดแล้วน้ำมันที่ขมับ เหลือแต่ที่ลึงบ้าง นี่ถือว่าไหลเต็มที่นะครับพลายโค้กไหลเต็มที่เลย มีบ้างครับกลางคืนเล่นสู้หน่อยสู้ใส่ ใส่ที่งาดูรอยนะครับนี่กลงลิงกลงลิงครับกลางคืน เสาไม่เล่นแทงแต่ดินครับแทงดิน เขาก็จะรู้จังหวะเขาจังหวะเรานะครับ ต่างคนต่างสอนกันซึ่งกันและกันมันต้องไปด้วยกันได้นะครับ ไม่ใช่จะให้แต่เขาคุม คุมอย่างเดียวนะครับนี่เนาะ คุมเราอย่างเดียวเราก็กลัวนะครับเราก็มีคุมเขาบ้างบางจังหวะ ถึงจะดูแลกันไปได้นะครับ ถึงดูแลกันไปได้ นี่นะครับวิธี รับมือเขานะครับอยู่ในช่วงเต็มวัยนี้อันตรายนะครับ ช่วงเต็มอันตราย เขาทำเรา เขาไม่ได้คิดว่าเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเขาจังหวะเขา แรงเขาเยอะ เวลาเขาได้จังหวะทำเขาเอาถึง ถึงชีวิตนะครับแต่เวลาเราสั่งสอนเขาแค่เล็กๆน้อยๆให้พอรู้นะครับให้พอรู้ ให้ยังคิด แต่เวลาเขา เขาทำเขาไม่ได้ยังคิดว่าเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ ไม่ได้เล็กๆน้อยๆรักช้างยังไงต้องรักให้เป็นครับควานรักช้างยังไงต้องรักให้เป็น รักจะเอาใจอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ มันต้องมีถ้าผิดทำโทษเขาจะรู้นะครับ ถ้าผิดเราทำโทษเขา เขาก็จะรู้ไปในตัว จังหวะถึงไปกันได้ถึงเลี้ยงกันไปได้นะครับ ให้ช้างคุมควานอย่างอย่างเดียวนี้ไม่ไหวนะครับกลัวกลัวแล้วจะไม่กล้าไม่กล้าเลี้ยงเขานะครับ เราขี่เวลาอะไรเราก็จะระแวงระแวงไปในตัวนะครับ ระแวงไปในตัว มันต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆมันต้องมีใส่บ้างนะครับรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ต้องสอนให้รู้จักสอนนะครับ ไอ้สอนสเปะสปะช้างก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จักจังหวะไหนผิดจังหวะไหนถูกสอนไม่รู้จักสอนก็ยังว่า เออ กินเต็มที่นะครับเราไม่ได้อดให้ลดอาหารนะครับนี่พลายโค้ก กินตลอด ไม่ได้ดัดเพื่องานนะครับไม่ไม่เอาครับจังหวะนั้นช้างไม่สมบูรณ์ ร่างกายช้างไม่โตเต็มที่นะครับ เราจะใส่อย่างเดียวตกมันก็ผูกไว้แค่นั้น เพื่อให้ช้างได้โตเต็มที่นะครับร่างกายเหมือนขนุนเหมือนกันครับ เขามีปัญหา จังหวะมันเต็มตัวนะครับจังหวะ ร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ เขาจะมีบ้างอาการเดิมๆนะครับอาการเดิมๆที่เขาเคยเป็น เรารู้เราก็จัดการมีวิธีรับมือนะครับ ไม่ใช่ว่ามีอาการแล้วมาดัดมาดัดหญ้า ไม่ใช่นะครับอัดให้เต็มที่อัดให้อ้วนให้ตรงมันไปเลยนะร่างกายสมบูรณ์ ช่วงนี้ใช่ไหมนุน ว่าพลกำลังตู เอ้ย นุนเอ้ยนุน นุนครับ ขมับเริ่มบวมกันครับขมับ มีบวมบวม อู้มอดแล้วอู้นุนเอ้ย โอ้เอ้ อ่าเดินครับ จังหวะเขาเล่นก็มีนะครับจังหวะเขาเล่น จังหวะเล่นเราก็ต้องรู้จังหวะนะครับจังหวะบางทีเขาก็ต้องอยากใช้แรงนะครับ บางจังหวะเขาก็อยากใช้แรงของเขาโอ้ เฮ้เนาะ อี จังหวะอยากใช้แรง ฟันช้างอ๋อ มาดูดูฟันหน่อยครับ ฟันนายๆก่อนครับ เออเนาะ นี่ขมับรูก็เปิดครับนี่เอานิ่ง ขมับ อีเนาะ ขมับบวม ขมับเต็มเอา ร่างกายเต็มที่มันธรรมดานะครับร่างกาย ผมอ้วนสมบูรณ์ก็เบ่ง นี่ครับขมับ เออ ขมับอ้วนอ้วนก็ อย่างว่านะครับวัยรุ่น เหมือนกับวัยรุ่นคนเราเหมือนกันครับ อยากประลองกำลังอยากประลองฝีมือ เราคนเลี้ยงเราเป็นควานเราเป็นเจ้าของต้องรู้ ต้องมีวิธีรับมือนะครับรู้วิธีแก้ไขมีปัญหา หาจุดหาจุดบกพร่อง จุดที่เขาจะเป็นเราก็ต้องแก้ไขนะครับจุดจุด หาจุดจุดตรงนั้นให้ให้ให้เจอนะครับ ถึงจะไปด้วยกันได้หาจุดบกพร่องให้เจอ อาการเวลาขี่ข้างนอกเป็นยังไงครับอาการ อาการเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมมันอยู่ที่ การเรียนรู้ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบอยู่ที่การเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับนี่ เรียนรู้บางทีก็อบรมบ่มนิสัยรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท้อง ดูท้องครับดูท้อง วันที่เอ้ย ที่เอ้ยช่วงนี้อารมณ์ ลมเย็นๆไม่ได้ออกข้างนอกกันนะครับเฝ้าบ้านไป